สวัสดีค่ะ เรือเอกหญิงภัทพี มลิสุวรรณ ขอเสนอสรุปสถานการณ์ความมั่นคงทางทะเล ประจำวันที่ 9 กรกฎาคม 2563 ทัพเรือภาคที่ 3 ศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาค 3 บูรณาการร่วมจับกุมยาเสพติด ทัพเรือภาคที่ 3 ศรชลภาค 3 โดยศรชลจังหวัดกระบี่ ร่วมกับหน่วยงานความมั่นคงในจังหวัดกระบี่ แถลงข่าวการจับกุมยาเสพติด ซึ่งการจับกุมในครั้งนี้ สืบเนื่องมาจากหน่วยงานความมั่นคงในจังหวัดกระบี่ ได้ติดตามข้อมูลการจำหน่ายยาเสพติดทางสื่อสังคมออนไลน์ และได้มีการบูรณาการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารระหว่างกัน จนสามารถจับกุมได้ตั้งแต่ระดับผู้เสพจนถึงผู้ค้ารายใหญ่ รวมผู้ต้องหาทั้งหมด 4 คน พร้อมของกลางเป็นยาบ้า ไอซ์ และอาวุธปืนจำนวนหนึ่ง ผลการปฏิบัติเป็นไปด้วยความเรียบร้อย จีนจะไม่เข้าร่วมเจรจาควบคุมอาวุธนิวเคลียร์ 3 ฝ่ายกับสหรัฐและรัสเซีย นายฟู่ชง ผู้อำนวยการสำนักงานควบคุมอาวุธของกระทรวงการต่างประเทศจีนแถลงว่า จีนพร้อมเข้าร่วมการเจรจาไตรภาคีด้านการควบคุมอาวุธนิวเคลียร์กับสหรัฐและรัสเซีย หากสหรัฐยอมลดปริมาณการสะสมอาวุธนิวเคลียร์ให้เหลือเท่ากับจีนก่อน โดยที่ผ่านมาสหรัฐขอให้จีนเข้าร่วมการเจรจาดังกล่าว เพื่อทำข้อตกลงฉบับใหม่ในการควบคุมอาวุธนิวเคลียร์ระหว่างสหรัฐกับรัสเซีย เพื่อทดแทนสนธิสัญญาลดอาวุธฉบับเดิมที่จะสิ้นสุดในปี 2564 แต่จีนไม่ต้องการเข้าร่วม เนื่องจากเห็นว่าจำนวนอาวุธนิวเคลียร์ของตนยังมีน้อย เมื่อเทียบกับสหรัฐและรัสเซีย ทั้งนี้ปัจจุบันจีนมีหัวรบนิวเคลียร์ 320 ลูก ขณะที่สหรัฐมี 5,800 ลูก และรัสเซียมี 6,370 ลูก อิหร่านและซีเรียลงนามข้อตกลงความร่วมมือทางทหารอย่างรอบด้าน นายโมฮัมหมัด บากรี ผู้บัญชาการทหารอากาศของอิหร่าน และนายอาลี อับดุลอายูบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของซีเรีย ได้ลงนามในข้อตกลงความร่วมมือด้านความมั่นคงและการทหารอย่างรอบด้าน ระหว่างทั้งสองประเทศ ณ เมืองดามัสกัส ประเทศซีเรีย โดยอิหร่านจะช่วยเสริมสร้างระบบป้องกันภัยทางอากาศให้กับซีเรีย พร้อมทั้งร่วมมือกันต่อต้านแรงกดดันจากสหรัฐ และเป็นการพัฒนาการป้องกันภัยทางอากาศของซีเรีย ในการเผชิญหน้ากับอิสราเอล ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของข้อตกลงทางทหารด้วย รวมทั้งเรียกร้องให้ตุรกีเข้าสู่กระบวนการเจรจาสันติภาพกับซีเรีย ท่านสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์กรมข่าวทหารเรือ www.n2.navy.mi.th สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ